อันนี้ผมก็จะทดสอบไมโครโฟนที่ซื้อมาด้วยนะครับ อ่าจากตอนแรกผมใช้ไมค์บลูทูธในหูฟังนะครับแล้วก็ อัดเสียงเข้าไปแล้ว เผอิญว่ามัน มือถือไม่รองรับนะครับทุกคน มือถือให้บังคับให้ใช้ไมค์ในเครื่องนะครับ ซึ่งบางทีเล่นไปมือก็ไปปิด รูไมค์นะครับแล้วก็บางทีก็พึบพับพึบพับพึบพับอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะการบินก็ไม่ยากนะครับ นี่นะครับเลื่อนทางด้านซ้ายไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วจากนั้นเราก็มองด้านบนนะ นี่เราก็บังคับเนี่ยนะครับมือขวาเนี่ย บังคับบนล่างซ้ายขวานี่ครับประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ ขึ้นไม่ยากเลยนะทุกคนอ่ะ ลองใหม่นะครับ อ่ะ มาการขึ้นไดโนเสาร์นี่นะครับอ่ะก็ไปอย่างนี้นะครับไปที่รูป ตีนไดโนเสาร์ด้านขวามือนะครับ อ่ะเลื่อนมานะครับจากนั้นไปตรงด้านบนนะครับกดปั๊บอ่ะขึ้นแล้วนะครับ จากนั้นจะให้บินก็เลื่อนด้านซ้ายหนึ่งครั้งนะครับอ่ะแล้วก็บังคับ ให้ไดโนเสาร์บินขึ้นด้านบนนะครับ คือเขาเม้นบอกว่าเขาอยากบิน อยากขี่ไดโนเสาร์บินได้นะครับแต่เขาทำไม่เป็น นี่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน อ่ะเป็นการทดสอบไมค์ไปในตัวด้วยนะครับว่าไมค์เสียงเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคครับ